โลการิทึมพื้นสิบของ สิบกำลังหกเนาะเท่ากับเท่าใด หรือว่า log พื้นสิบของ สิบกำลังหก เท่ากับเท่าใด และนี่คำตอบเนาะเพิ่นว่าเท่ากับหกเป็นหยังมันจะเท่ากับหกเนาะซั่นเราไปเบิ่งนำกัน อยู่ในนี้ ฉันจะวางเนาะวางหมายความว่า log พื้นสิบของ สิบกำลังหกนี่อาจารย์วางเท่ากับ x หมายถึงว่า เป็นจำนวนที่เราบ่ฮู้ว่ามันเท่ากับเท่าใดนะ และเวลานี้เราอิงใส่ สูตรเกี่ยวกับโลการิทึมเนาะ ก็คือ ถ้าว่าโลการิทึมพื้น a ของ b นี้ นะเท่ากับ อันนี้วางเป็นตัว m ซะตัวใดก็ได้ตามใจที่เราวาง จากตัวนี้นะหมายความว่ามันจะเทียบเท่ากับ เทียบเท่ากับ b ก็คือตัวนี้นี่มันจะเท่ากับ a กำลัง m ฉะนั้น เลขของเราคนนี้ก็หมายความว่า จุดนี้หมายถึงว่าแม่นพื้นสิบเนาะหมายความว่า a ของเราแม่นสิบเนาะ b ของเราก็แม่นสิบกำลังหกเนาะฉะนั้น m ของเรานี่ก็แม่น x ตัวนี้ เราก็จะได้ จากตัวนี้เราก็จะได้ เวลานี้ก็จะเป็นเขียนตามตัวนี้เลย b ก็คือสิบกำลังหก นี่ก็จะเป็นอยู่สิบ กำลังหกเท่ากับ บัดนี้ a ของเราหมายถึงว่าพื้นสิบแต่เพิ่นบ่เขียนอันนี้ว่าพื้นสิบฉะนั้นก็จะเป็นอยู่ สิบกำลัง m ของเราหมายถึงว่า x ตัวนี้ สมเทียบ เวลานี้เราเห็นว่าอันนี้ก็ พื้นสิบอันนี้ก็พื้นสิบดังนั้น สองฟากนี้จะเท่ากันก็ต่อเมื่อกำลังนี้เท่ากันเด้เวลานี้เราก็จะได้เปลี่ยนว่าหกนี้เท่ากับ x เนาะหรือ x นี้เท่ากับ หกดังนั้นเราจึงสรุปได้เลยว่า log หรือว่าโลการิทึมพื้นสิบของ สิบ กำลังหกนี้มีค่าเท่ากับหกอันนี้แม่นที่มาที่ไปของมันเนาะก็คือแบบนี้ ท่านี้ฝากน้องเรียนทุกคนกดแชร์และติดตามแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป